ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ดูคลิปกันเสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านส่งครูปูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูปูก็จะมีเพียงเท่านี้ให้นักเรียนเรียนนะคะสำหรับชั่วโมงหน้าเรามาติดตามกันว่าครูปูจะมีเรื่องอะไรไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการใช้คำในการเขียนจดหมายนั่นเอง เอ๊ะ การใช้คำในการเขียนจดหมายจะเป็นยังไงนั้น เขียนเกี่ยวกับอะไรคะ พ่อแม่ เพื่อน ครู เขียนลาโรงเรียนจะใช้คำแบบไหนเอ่ย เขียนถึงเพื่อนจะเขียนแบบไหนเอ่ย เขียนถึงครูจะเขียนยังไงเอ่ย เราไปดูกันเลยค่ะ มาดูตัวอย่างที่ครูให้ดู การเขียนต้องมีวันที่เขียนเพื่อนนะคะ แล้วจะมีการเขียนว่าสุดท้ายคำลงท้ายคือรักและคิดถึงนั่นเอง เอ๊ะ อันนี้เพื่อนชื่ออะไรนะ เพื่อนชื่อมุก เพื่อนรัก อ่า อ่านไปพร้อมกันเลยค่ะ ไม่ได้เขียนจดหมายตั้งนาน ออยมีเรื่องจะเล่าให้มุกฟังว่าออยเพิ่งไปเที่ยวที่จีนมา สนุกมากเลย ได้ไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ที่พระราชวังฤดูร้อน และได้ไปปีนกำแพงเมืองจีนมาด้วยนะ อากาศดีมากเลย ถ่ายรูปมาเยอะแยะ ถ้า กลับเชียงใหม่จะเอารูปมาให้ดูนะ ขอให้มุกรักษาสุขภาพด้วยนะ อันนี้เขียนถึงใครคะ ออยเขียนถึงมุกนะคะ อันนี้เขียนถึงเพื่อนก็จะใช้ภาษาธรรมดาธรรมดา ใช่ไหมคะ วันนี้เราเรียนถึงการเขียนจดหมายถึงเพื่อนไปก่อน เอ๊ะ แล้วสไลด์ต่อไปจะเป็นอะไรนะ ไปต่อกันเลยค่ะ อ่า ครูมีคำถาม การเขียนจดหมายถึงเพื่อนจะมีความแตกต่างกับการเขียนถึงพ่อแม่อย่างไรคะ อันนี้ให้นักเรียนไปคิดนะคะ แล้วพรุ่งนี้เราจะมาตอบคำถามกันว่าการเขียนถึงเพื่อนและการเขียนถึงพ่อแม่เป็นยังไงนะคะ เขียนถึงเพื่อนที่ครูบอกแล้วเมื่อกี้ก็จะใช้ภาษาแบบเพื่อนใช่ไหมคะ แต่ทางเขียนถึงพ่อแม่จะรักและคิดถึงได้ไหมคะ อ่า นี้ไปเป็นการบ้านนะคะ อ่า ต่อมาท้ายสุดนั่นก็คือการบ้านนั่นเอง ให้นักเรียนเลือกนะคะ คำตอบที่อยู่ข้างบนจะมีคำว่ารักและคิดถึงด้วยความเคารพอย่างสูง คุณพ่อคุณแม่ท่าน ลูกผม หนู เพื่อนเธอคุณ จุดๆๆ เพื่อนรัก ผม ฉัน ดิฉัน เรา กับเท้าคุณพ่อ คุณแม่ที่เคารพ ให้นักเรียนเอาคำข้างบนที่ครูกำหนดให้ เอามาใช้พารากราฟหรือแผนผังที่ครูให้นะคะว่า บิดามารดาต้องใช้คำอะไรบ้าง โดยครูได้แตกแขนงไว้ให้แล้วคำที่ตัวตรงขวามือก็จะเป็นในเรื่องของเพื่อน ครูก็ได้แตกแขนงให้นักเรียนเขียน แล้วก็ส่งคุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมทำการบ้านกันนะ สุดท้ายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพกันทุกคนค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะเราก็มาเจอกับครูปูอีกแล้วกับวิชาภาษาไทยนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปออนไลน์ก่อนนะคะในเมื่อว่าครูติดภารกิจในช่วง เก้าโมงเช้านะคะจึงไม่สะดวกในการสอนนะคะให้นักเรียนนะคะดูทบทวนในคลิปออนไลน์กันไปแล้วก็อย่าลืมทำการบ้านส่งครูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวครูปูมีคลิปนะคะเราไปดูคลิปกันเลย